ท่ามกลางโลกที่ใกล้ล่มสลาย หายนะครั้งใหญ่กำลังจะอุบัติ เลือดสลิธเป็นที่ต้องการของทุกคน โปรเจกต์ในการล่าสลิธจึงเริ่มต้น ชะตากรรมของมนุษย์จึงฝากไว้กับทีม Secret กลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกัน เพื่อทำภารกิจนี้ โดยมีความหวังของคนทั้งโลกเป็นเดิมพัน ในสลิธโปรเจกต์ล่า มุกดานรินทร์รักษ์ รับบทสี่ยอดหญิงนักบู๊เห็นหน้านิ่ง ๆ ที่จริงเป็นสายบวก ฉลาดรอบคอบ สมมงผู้นำทีม ลุกอิชิคาวะรับบทเนม ชายหนุ่มปริศนาความจำเสื่อม พละกำลังเหนือมนุษย์ ใครเจอเป็นต้องทรุดลงไปร้องขอชีวิต พีคพีมพล รับบทเอส มันสมองของทีม
มึงไม่ได้รักมันใช่ปะ
ฉากหน้าเป็นเนิร์ด เบื้องหลังคือแฮกเกอร์ตัวท็อป เจาะได้ทุกระบบ สยบได้ทุก firewall วันเดอร์เฟรม รับบทนิกกี้ สาวพังคลั่งตำนานสลิธเหมือนสารานุกรมมีชีวิตสลิธอยู่ที่ไหน
เหมือนที่ดรชานเคยเล่าเลยอะ
เธอตามเจอรอยที่นั่น คูเปอร์พัฒพสิทธิ์ รับบทเฟรม สายแทงแกร่งกล้า บ้าพลัง จัดหนักอัดไม่ยั้ง เป็นศูนย์กลางผู้ประสานเพื่อนในทีมไว้ด้วยกัน
มันมาเก็บทิ้งงี้วะเนี่ย
โปรเจกต์นี้จะพลิกชะตามนุษย์ หรือจะพาโลกมุ่งสู่หายนะ โอกาสสุดท้ายในการออกล่า ที่มาพร้อมกับความรักที่ไม่คาดคิดของพวกเขาทั้ง ห้า คนสลิธโปรเจกต์ล่า ห้า ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์